ครับวันนี้ครับมาเยี่ยมชมบ้านสวนครับของคุณพี่บุญทอมสาลีมาครับนี่มาชมบ้านสวนครับสวัสดีครับคุณพี่บุญทอมครับ
ครับ
ครับผมวันนี้มาเยี่ยมชมบ้านสวนครับเดี๋ยวพาชมบ้านสวน นี่คือบรรยากาศบ้านสวนพี่น้องภาพรวมๆเนี่ยสวยงามมากครับ ปูนบ้านสวนหลังน้อย นะครับ แล้วก็มีสวน อันนี้คือเฮ็ดแบบโจกสาบ่
ยกก้นเอาครับ
ก้นเอา
ครับก้นแล้วก็เอาผ้ายาง
เอาพายางปูดิ
ปูครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆครับ นี่น้อยก็มีผักสวนครัวด้วยนี่
นี่ก็ปลูก
นี่ผักสวนครัว
ปลูกกินเอง
อ่าเป็นกะหล่ำโอ้เป็นผักผักอ่าสลัด
แล้วอันนี้สมุนไพร
โอ้สมุนไพรเนาะให้เบิ่งสมุนไพรก่อน
ครับสมุนไพร
นี่สมุนไพรที่ยอดฮิตตัวนี้
ครับ
ครับสมุนไพรยอดฮิตท่านนี้สิเป็น อ่าอีตู อีตูนะครับ แล้วก็เป็นอันนี้อิหยังนี่มักซิดา
ฝรั่งสีดา
ฝรั่งนี่ครับก็ต้นพวงก็สิมีอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งกะหล่ำปีก่อน นี่บักพริกก็มีครับเป็นเป็นสวนครัวย่อมๆ เดินตามรอยศาสตร์พระราชาเนาะนะครับเป็นธนาคารอาหารนี่คือกะหล่ำปีครับ ปีปลูกเองนะว่าเบื้องสระนี่ให้ไร่ของนี่คือ คือสระของคุณพี่บุญทอมที่ขุดเองป่ะครับเนี่ย
ขุดเองครับบ่บ่ทันได้ปล่อยปลาหรอกเดี๋ยวนี้ปรับสภาพน้ำอยู่
ครับ ปรับสภาพน้ำอยู่ขุดเลิกไปไหนครับนี่
ครับ ขุดเม็ดครึ่งครับ
เมตรครึ่ง
เม็ดครึ่งแล้วก็ปูผ้ายาง
โอ้แล้วก็ เอาผ้ายางปูไว้เอาปรับสภาพน้ำมันนี่สิเลี้ยงปลาบ่
ครับ สภาพน้ำอยู่ครับก็สิมีปลาแล้วครับที่
เลี้ยงปลา
เลี้ยงปลา
อ๋อต้นด้านขอบเนี่ยเอาเอาอิฐทับไว้
เอาตีทับไว้ครับ
ทับขอบไว้เถอะ
ต่อไป
นี่บ่ให้มันพังลงเนาะ
ครับไว้พัง
อย่างสวยงามครับเป็นโอ้บ้านสวนที่สุดยอดครับนี่มองไปด้านนี้จากนี่ก็เห็นบ้านสวนหมองพักผ่อนเลยนะครับนี่ อ่า
อยากอยากเที่ยวก็มาเที่ยวได้เด้อครับมาเบิ่ง
อ๋อ
สวนเล็กๆน้อยๆ
ผู้ ผู้ใดที่อยากชมสวนนะครับ เป็นบ้านสวนนี่
มีมีบ้านพักให้พร้อม
มีบ้านพักให้พร้อมบ้านพักตากอากาศนี่
<laughs> ครับ
โอ้นะครับหมองพุ่นเป็นบ้านเป็นบ้านสวนเนาะนี่เป็นมองพักผ่อนตรงนี้ โดยเฉพาะยามแลงนี่อยากสินั่งโอ้ชิวๆนี่ได้สบาย
ครับ ยามเช้ายามแลงก็มาเล่นอยู่นี่ล่ะ
โอ้ย ยามเช้ายามแลงมาซ่องนี่ละมองพักผ่อนอยู่ใกล้บ้าน
ช่วง หดผัก ครับหดผักแน่
นะครับเดี๋ยวย่างไปมุม
ย่างเล่นแน่
ชมมุมพุ่นนะครับ รอบสระพี่น้องพาพี่น้องเบิ่งรอบสระครับ บรรยากาศรอบสระย่างได้สบายครับ เป็นบ้านสวนของพี่บุญทอมสาลีมาครับเฮ็ดเองกับมือเนาะลงทุนขุดก้นเอง
ควรดีครับ
ใส่บักจก
ใช้บักโจกอย่างเดียว
โอ้ นะครับ รอบนี้ก็แต่ง แต่งเป็นสวนนะครับ
มีปลูกต้นไม้ต้น
อ่าปลูกผักสวนครัวไว้
แน่ ครับต้นครัว
ผักสวนครัว มีบักกูดนี่บักกูด บักฮุง
ขี้เหล็ก
อ่าขี้เหล็กก็มีเออนี่ยอดขี้เหล็กกำลังออกครับ
เนี่ยกำลังกำลังปรุง
กำลังปวงครับรอบนี่เป็น นี่บรรยากาศรอบสระรอบกรอบเนี่ยโอ้งามงามพี่น้อง
นี่ผักตบกำลังเอามาปล่อยไม้ครับ
อืมครับลอง ครับ
นี่มา
รอบสระบ่อนี่งามเลยครับเดี๋ยวว่าอย่างงามเดี๋ยวไปเบิ่งผักตบนี่ผักตบปล่อยไหมบ่
ปล่อยไม้ ครับปล่อยเอามาปล่อยไม้กำลังติดนี่แหละ
อ๋อก็เลยกำลังติดก็เลยปล่อยไหม
ปล่อยไม้ ปรับสภาพน้ำ
เอาสภาพน้ำไปก่อน
ครับเพื่อจะเอาปลามาลง
ครับ ครับไปเบิ้งผักสวนครัวด้านนี้มีอย่างแน่ นี่ผักสวนครัวครับ
มีบักเขียมีบวบ
อืมปลูกไว้เนาะ นี่ครับ
เขียเทศกะเพรา
กะเพราก็ว่าผักทุกอย่างนี่บ่ได้ซื้อ ปลูกไว้เบิดทุกอย่างครับนี่ นี่ครับมีบักเขือมีพริก มีบวบเบิดข้างบวบเป็นฝุ่นโอ้นะครับสุดยอดเลยอาหาร อยู่มานอกจากสิพักบ้านสวนแล้วก็มีบรรยากาศที่ เรียกว่าผักผลไม้นี่ปลอดสารเด้
ครับครับ
บ่ได้ฉีดยาปลูกเอง
ปลูกกินเอง
ปลูกกินเอง ครับขาดแต่ขาดแต่น้ำใส
<laughs>
<laughs> เรื่องผักเนี่ยบ่ต้องห่วงครับนี่ผักปลอดสารเดี๋ยวไปเบื้องบ้านสวนใกล้ๆครับไปชม บรรยากาศปานรีสอร์ทพี่น้องเอ้ยนะครับไปเบื้องบรรยากาศบ้านสวนเพิ่นของพี่บุญทอมครับนี่ หลังบักใหญ่เด้อครับนี่ เดี๋ยวไปชมอันนี้เฮ็ดเองวะครับ
เฮ็ดเองครับ
เฮ็ดเองเนาะใส่ไม้มาอ่าสะสมแต่ตนาบ่
ไม่มัฒนา ครับสะสมมัฒนา
โอ้ไปเลื่อยไม้มาจากนาแล้วก็มาเฮ็ดเอง พอคุณพี่บุญทอมเป็นเป็นสร้างอยู่แล้ว
ตรงนี้ก็มาจากสวน
สร้างไม้อันนี้ไม้สักบ่
อันนี้ไม้แดงครับ
อ๋อไม้แดง
ไม้แดงมาจากสวน
ปะโทปะโทศิลปะเลยตัวนี้
เอามาเอาอันเอาเปียกออกแล้วก็ตากแห้งทาสแลก
ครับเอาเปียกออก
ครับ
เอาเปียกออกก่อนเป็นเป็นกิ่งนิดหน่อยเขามาแต่งเนาะ
ครับ
โอ้สุดยอดมากฝีมือครับนี่ไม้ อันนี้ตรงนี้ไม้แดงทั้งเบิดที่กิ่งเป็นงางามๆนี่
ครับไม้แดงเป็นง่านี่แหละ
อ๋อมาลงแล้วเราเราพื้นพุ่นก็เป็นไม้ทั้งเบิดเลย
ตัวนั้นไม่ดู
ไม่ดูใส่ไปเบื้องหอยใกล้พุ่น
ครับ ไม่ดู
ไม้ประดูนี่ครับมันธรรมดาครับไม้อ่าบ้านไม้เป็นไม้ประดูในพื้นบักงามครับไม้แท้
สองห้องนอนครับ
สองห้องนอนนี่ห้องนอนหนึ่ง อันห้องนอนที่สองปาดโทษต้อนรับพี่ต้อนรับน้องผู้ใดที่มาเยี่ยมยามเนี่ยนะครับพักผ่อนอยู่นี่ได้ โดยเฉพาะช่วงปีใหม่ช่วงสงกรานต์มาเที่ยว อ่าบอกพิกัดได้ครับพี่น้องครับพี่น้องมายามเด้
อยู่บ้านโนนทันหมู่หนึ่งครับ
บ้านนนทันหมู่หนึ่ง
ครับ
ตำบลนนทันอำเภอหนองเรือขอนแก่นเนาะ
ตำบลโนนทัน ครับครับ
นะพี่น้องอย่ามาพักบ้านสวน มีบรรยากาศนี้จะน้อยกันสิมีปลาให้กินเด้
มีปลาแล้วก็ มีหม่องนอนให้
มีห้องพักห้องนอนภายเรียบพร้อมเรียบร้อย
ครับหม่องพักให้ ครับ
ต้อนรับพี่ต้อนรับน้องทุกท่าน
ครับ
ครับผู้ใดที่มาชมบ้านสวนหรือว่าอยากมาเห็นตัวอย่างนี่บ้านออกแบบนี่
มาเล่น
ก็ติดต่อได้หรือว่าอยากได้นายสร้างคุณพี่บุญทอมนี่ก็ไปเฮ็ดให้ได้คือกัน
ครับ <laughs>
ครับรับสร้างบ้านเนี่ยพร้อมเป็นสร้างฝีมือเนี่ยครับฝีมือให้เบิ่งล้วนๆแล้วนี่เฮ็ดเองกับมือเลยครับนี่ไม่โอ้สุดยอดครับผู้ใดที่อยากเบิ่งเอา ประมาณได้บ่คร่าวๆว่าหลังนี่เบิดหลายปานใด
ตั้งแต่พอเราเสร็จแล้วก็อยู่แสนอยู่หรอกครับ
อยู่แสนอยู่เนาะนี่คืออันค่าแรงบ่มีเฮ็ดเอง
อยู่แสนอยู่ครับเพราะว่า ค่าเลี้ยงบ่มีกับไม่ไม่กับไม่เจ้าของหลาย
โอ้ ไม่ไม่ไม่เจ้าของเอามาแต่นา
ครับมาจะนาหลาย
ครับก็คือซื้อส่วนมากก็ซื้อสังกะสีซื้อเหล็กอยู่บ่หลายแต่เน้นเรื่องของไม้เรื่องความสวยงามครับค่าแรงนี่เป็นเจ้าของสร้าง
ของสร้างเอง
ก็เบิดอยู่ประมาณแสนน้อยๆบ่
ครับ
แสนต้นๆ
ครับ
นี่ซื้อแต่ถ้ารวมจริงๆก็ โอ้ประเมินราคาแล้วหลายบาทอยู่หลายกว่านี้อยู่
หลายบาทอยู่คันแม่นซื้อเบิดมาเฮ็ดเองนี่เบิดหลายบาทอยู่ครับ
ครับเบิดหลายบาทเนาะแต่อันนี้คือเฮาบ่ได้ซื้อไม้เป็นไม้เจ้าของไม้อยู่นะ
อันนี้บ่ได้ ซื้อไม้ ครับ
มีแต่ค่าเลื่อย
ก็เลย
แล้วก็ค่าวัสดุอย่างอื่นบ่หลายปานใดนี่วัสดุอย่างอื่นบ่หลายแต่ค่าแรงนี่บ่มีฟรีเพราะเป็นของ
บ่มี <laughs> มือ
เป็นสร้างอยู่แล้ว ครับอ๋อ
มือละกัก
มือละกัก
<laughs> แรงละกัก
ค่าแรงเจ้าของมือละกักพี่น้องเอ้ยอ่ะนะครับก็อย่าลืมครับอ่ากดติดตามช่องดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินครับมื้อนี้มาเยี่ยมยามถามข่าวคุณพี่บุญทอมมาชมบ้านสวนเพิ่นมาเบิ่งบรรยากาศบ้านสวนสุดยอดอีหลีครับผม
ครับแรงมือละกัก ครับมายามได้ครับมายามได้โนนทันหมู่หนึ่งครับ
ครับมายามได้เนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณพี่บุญทอมครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ